อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมเด็กชายตะพลบัดวังจะมาสอนวิธีการทำเคลื่อนเคลื่อนภาพเคลื่อนเสียง ก่อนอื่นเข้าที่ คลิก ไฟล์แล้วก็เลือก New กดโอเค และเลือกที่และเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีดำ และเลือกอักษร T เครื่องมือตัว T และเปลี่ยนเป็นอักษรสีขาว แล้วก็พิมพ์อักษร แล้วกด เปลี่ยนเป็น Rasterize แล้วกด Ctrl แล้วกด Ctrl J และเลือก อันที่สอง และเข้าที่ Feather เลือก Light Stylize แล้วก็ เลือกไว้ Font และเลือก ไว้แล้วก็ Fronter From the Right แล้วกดโอเค แล้ว Ctrl F สามครั้ง และเลือกไปที่ Feather อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ Stylize แล้วก็เลือกไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ From the Left แล้วกดโอเค แล้วก็ Ctrl F สามครั้ง แล้วเข้าที่ Mirror Mirror และเลือก Resolution และเลือก เก้าสิบ ซี เอ็ม แล้วก็เข้าไปที่ Feather อีกทีหนึ่ง เข้าที่ Stylize และ Rasterize แล้วเข้าที่ White แล้ว แล้วกดโอเค แล้วก็ Ctrl F สองครั้ง อีกสามครั้ง แล้วก็เลือกที่ Stylize และเลือก White แล้วเลือก from from the left from the left แล้วกดโอเค แล้ว Ctrl F สองครั้ง แล้วไปที่ Mirror แล้วก็กด Rasterize และเลือก เก้าสิบ ดับเบิล ซี เอ็ม แล้วเข้าที่ F X เลือก เลือกบนสุด และเลือก Color Overlay และกดที่สี และให้เปลี่ยนเป็น F F O สี่ตัว เอ้ยศูนย์ สี่ตัว M S ศูนย์ สี่ตัว แล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเค ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
หากมีการผิดพลาด
อาจมีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์